คำถามถัดไปแล้วกันนะครับ เป็นคำถามที่ถามเข้ามาใน Facebook นะครับ ที่ผมลงสตรีมมิ่งนะครับ ไว้นะครับใน Facebook ของผมเองนะครับ เขาถามเข้ามาในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ตอบคำถามนะครับ คุณพักขมลนะครับ คุณพักขมลถามว่า แผน Education เนี่ยที่พี่วงทำเนี่ยใช้สินค้าตัวไหนบ้าง นะครับ ใช้อิสระ plus Smart Select หรือSmart Wealth นะครับ นะครับ อันนี้ตอบคำถามคุณพักขมลแล้วกันนะครับ ก็ แผน Education planning ของง้วงเนี่ยที่หลายๆคนได้ฟังเนาะบางครั้งก็ เราอยู่บนเวทีของ AA เป็นหลักนะเนาะวิทยากรที่หรือเพื่อนๆที่เชิญไปนะครับ ก็จะพูดเน้นให้ในลักษณะที่ในสินค้าที่เป็น AA เป็นหลักนะครับ แต่จริงๆแล้วแผนที่ใช้สวัสดีครับอาจารย์กุยนะครับ นะครับ แผนที่ใช้นะครับใช้อะไรนะครับ ถ้าถามใน part อิสระ plus Smart Select หรือ Smart Wealth นะครับ จริงๆใช้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วแต่ case by case นะครับ แล้วแต่ case by case แต่จะใช้อิสระ plus Smart Select หรือ Smart Wealth เนี่ยที่ใช้เนี่ยใช้ในกรณี protection หรือการ wrap portfolio นะครับ ขยายความนิดนึงคือ education planning เนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายหลายส่วนนะ ส่วนที่ 1 เลยลำดับแรกก็คือการการันตีหรือการ wrap port การการันตีหรือการ wrap port คือหมายความว่า เด็กคนหนึ่งอ่ะจะได้เรียนนะครับ เด็กคนหนึ่งจะได้เรียนเนี่ย จนจบได้หลักใหญ่ง่ายๆ ผู้ปกครองต้องอยู่นึกออกไหมครับ หรือเงินต้องอยู่ถึงแม้ผู้ปกครองไม่อยู่ ลูกจะได้เรียนตามแผนอย่างเงี้ยเด็กคนหนึ่งจะได้เรียนตามแผนอย่างนี้จนจบ เพราะฉะนั้น priority หลักแรก ๆ สามัญสำนึกก็คือต้องมีการการันตี แผนนี้นะครับ เช่นเราบอกว่า ยกตัวอย่างครอบครัวงเลยกันบอกว่าลูกโรงเรียนเนาะอนุบาล เตรียมอนุบาลธรรมดาเนาะแล้วก็อนุบาลตอนนี้เรียน EP ประถม EP มัธยมกะจะเรียนอินเตอร์เนาะ IB แล้วอาจจะต่ออินเตอร์ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ แล้วก็ต่อปริญญาโท แล้วก็จบกลับมามีspringboard ด้วยเนาะหลักการก็คืออารมณ์ถ้าผมไม่อยู่ภรรยาไม่อยู่ใครดูแลแผนนี้ต่อครับ ไม่มี แต่ถ้าผมบอกผมมีคู่มือแบบนี้นะ แล้วมีเงินเตรียมให้ด้วย แล้วให้ดูแลแบบนี้แน่นอนแผนนี้ก็จะเหมือนกับการถูก wrap แล้วก็การันตีตั้งแต่ เริ่มต้นไปจนจบได้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักการ item แรกก่อนที่เราจะใช้ในการทำความเข้าใจก็คือการ wrap port หรือการการันตี เพราะฉะนั้นสินค้าที่ดีที่สุดนะครับในการ wrap port หรือการการันตีก็คือสินค้าที่เราใช้ เงินน้อยสร้างเงินก้อนได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนก้อนใหญ่ๆเนี่ยมาลงเลย นึกออกไหมครับ หลักคิดง่ายๆ สมมติว่าถ้าผมบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นอะไรไป ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมมีเงินก้อนหนึ่ง ให้เด็กทั้งสองคนจนเรียนจบแล้วไม่ใช่ทุนประกันนะครับเหมือนเงินเก็บเราอะไรประมาณนี้นะครับนึกออกไหมครับอันนี้มันก็คือ secure แล้ว แต่มันก็จะดีได้มากกว่านี้อีกเช่นสมมติว่าถ้าผมบอกว่าเงินที่เตรียมไว้ในการ secure มันเป็นเงินก้อนใหญ่ถูกต้องไหมครับสามารถเอาไปต่อยอดในการทำธุรกิจหรือสร้างโอกาสได้อีกหลายทาง โดยที่เราเอาเงินก้อนใหญ่ที่เขาเตรียมไว้รองรับด้วยเหตุผลเนี้ยมาเปลี่ยนเป็นสินค้าที่ให้ความคุ้มครองเท่าวงเงินเดียวกันแต่ใช้เงินน้อยกว่าหรือค่อยๆทยอยส่ง นะครับหลายๆปีเช่นผมมีเงิน100บาทมาทยอยส่งปีละ5บาทสร้างความคุ้มครองได้100เหมือนกันหมายความว่าผมเอาเงินแค่5บาทแยกออกมาจากเงิน100บาท ผมจะเหลือ95บาทแต่เสียชีวิตมีความคุ้มครองกลายเป็น100บาทบวก95บาททวีคูณกันไป195บาท ความสงบหรือการการันตีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมก็จะเอา95บาทเนี่ยไปต่อยอดทำธุรกิจอื่นได้อีกเพราะฉะนั้นการ wrap port และการการันตีเนี่ยของ education planning มันก็จะมีมิติที่ผมนำเสนอลูกค้าให้เห็นภาพว่าอ๋อจริงๆเนี่ยมันมี financial tool หรืออุปกรณ์ทางด้านการเงินเนี่ยอย่างหลากหลายอย่างเนี่ยที่สร้างความคุ้มครองได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สร้างช่องทางโอกาสในการต่อยอดทางด้านการเงินได้มากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้คือ wrap port และการการันตีหัวข้อนี้พี่ง้วงใช้อิสระ plus นะครับเป็นหลักซะเป็นส่วนใหญ่บางเคสก็ใช้ Smart Select นะครับบางเคสก็ใช้ Smart Wealth นะแล้วแต่เคสแต่ละเคสที่แตกต่างกันออกไปนะครับนี่คือหัวข้อที่พูดใหญ่ๆเวลาคนเชิญไปพูดเกี่ยวกับ education planning นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เชิญไปเป็น speaker นะครับ แต่ในว่าในความเป็นจริงนะมันไม่ได้จบแค่นั้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อเรื่องของอิสระ Plus Smart Wealth Smart Select เนี่ยพี่ง้วงก็จะใช้แค่ในเรื่องของ protection เป็นหลักนะครับ ปัญหาต่อไปคืออ้าวแล้วตอนเก็บเงินที่จ่ายค่าเทอมเอาที่ไหนจ่ายนะครับเอาที่ไหนจ่าย ส่วนใหญ่ก็จะตัวใครตัวมันเนอะเอาเงินตัวเองจ่ายก็พี่ก็ทำไปสิแต่เราสามารถดูแลลูกค้าได้ดีมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่หลายๆสตรีมมิ่งหรือไลฟ์ที่พี่ง้วงพูดไปแล้วเนี่ย IC ของเราขึ้นทะเบียนได้ก็ขายกองทุนรวมหลายที่นะครับหลักคิดก็คือพี่ง้วงก็จะเอากองทุนรวมเนี่ยแหละมาแยกประเภทสไตล์เนาะอธิบาย character ของกองทุนรวมให้ลูกค้าเข้าใจนะครับว่าลูกค้าต้องการเนี่ย ช่วยในการ แบ่งเบาภาระในการค่าใช้จ่ายไหมมันมีอยู่ 2-3 แบบอีกนะครับในการเก็บเพื่อจ่ายเป็นค่าเทอมเนี่ยอย่างเช่นก็คือเราบอกว่าอยากจะให้กองทุนรวมเนี้ยช่วย แบ่งเบาภาระค่าเทอมเลยตั้งแต่วันนี้นะครับพี่ง้วงก็จะเลือกใช้ประเภทกองทุนรวมปันผลเป็นหลักนะครับอย่างปัจจุบันพี่ง้วงก็ใช้อยู่ก็ของจริงของครอบครัวก็ใช้อยู่นะครับก็ถือว่าดีนะครับก็มีเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอก็เลือกประเภทกองอย่างเช่นพวกกอง REIT กอง infrastructure อย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นหุ้นก็ได้นะครับถ้าเรามีความรู้และลูกค้ารับความเสี่ยงได้ปกติหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกนะว่าถ้าเราเลือกdividend stock เงี้ย ก็คาดหวังได้ว่าปันผลสม่ำเสมอนะ แต่มันจะมากจะน้อยไงแต่มันก็สม่ำเสมอนะที่ผ่านมาที่เราดูอย่างเงี้ย แต่ว่าตัว price list หรือของราคาอาจจะแกว่งนะครับ หรือเราจะเลือกกองอย่าง infrastructure ที่สามารถ generate เงินปันผลได้อย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ยก็มีให้เลือกลองไปหาดูรายละเอียดนะครับ หรือ กลุ่มนี้ที่เราใช้ในเรื่องของเงินปันผลและ dividend เนี่ยก็จะช่วยในการแบ่งเบาภาระค่าเทอมอย่างเช่นสมมติว่าพี่ง้วงบอกว่ามีค่าเทอมต้องจ่ายอยู่ 400,000 อย่างเงี้ยปัจจุบันเงี้ยเราถ้าเรามีเงินต้นหรือรองล้างมากพอเราอาจจะใช้เงินปันผลปีนึง 400,000 กว่าบาทจ่ายค่าเทอมแทนเลยก็ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากโดยที่ convert กลับไปที่ฐานทุนก็ไม่ได้ใช้ทุนเยอะมากขนาดที่แบบเวอร์วัง ที่คนมีกำลังจะฝากได้นะครับเพียงแต่ว่ามันมีมิติที่มากขึ้นให้เขาเห็นมากกว่า อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าใช้ พวก financial instrument เนี่ยพวก mutual fund เนี้ยช่วยแบ่งเบาภาระในการจ่ายหรือ generate เงินเลยเนาะผลิตเงินออกมาจ่ายค่าเทอมกับประเภทที่ 2 ก็คือ เก็บเพื่อไปประหยัด ฐานทุนที่เราต้องจ่ายเนี่ยในอนาคตหลักการคือเรารู้อยู่แล้วเนาะในเรื่องของการเติบโตของเงินมันมี อะไรอะเงินต้นดอกเบี้ยเวลาแน่นอนของการเลือกประเภทนี้คือการใช้เวลาเป็นเครื่องมือในการทวีคูณของเงินต้นเพื่อลดภาระต้นทุน อย่างเช่นเราบอกว่า ลูกเราเรารู้อยู่แล้ว Master Plan เนี่ยจะเรียนอินเตอร์เนาะเรียน IB เนี่ยอย่างเช่นประมาณม.1 ม.1 ก็อีกกี่ปีอะประมาณ 10 กว่าปีอะนะครับประมาณ 12 ปีเนาะหรือเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยประมาณ10 เท่าไหร่อะ17 18 15 ปีอะไร13 ปีอย่างเงี้ย นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็ projection ตั้งแต่วันนี้นะเพราะมันมีอัตราเงินเฟ้อของพวกค่าเทอม คำนวณได้ด้วย แล้วก็ใช้เงินก้อนเล็กๆที่เราเก็บได้เงี้ยลองลังทวีคูณขึ้นไปทวีคูณขึ้นไปเพื่อไปเตรียมเนี่ยจ่ายออกมาณวันนั้นก็ได้ อย่างสมัยก่อนที่พี่ง้วงแนะนำลูกค้าใช้นะครับก็ลามไปถึง tax ด้วยสำหรับลูกค้าที่ไม่เคย บริหารภาษีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย ก็เวลาผ่านเราเนี่ยอย่างเราแนะนำครับก็กลับมาบริหารจัดการซื้อแบบ LTF เต็มสิทธิ์เนาะเต็มสิทธิ์ 15% ทุกคนเลยในยุคก่อนที่ LTF ยังขายได้นะครับ ก็มีหลายๆคนมาถามว่าทำไมขายกองทุนรวมนี่เยอะจังนะครับอย่างขายแบบอย่างเคสนึงลูกค้าพอถ่ายลูกค้า ที่มีรายได้เยอะๆอย่างเงี้ยขาย กองทุนรวม1คนล้านหนึ่งนี่คือปกตินะนี่คือเบเบมากเลยนะปกติที่ทุกๆคนทำได้นะครับอย่างเช่น RMF 500,000 LTF สมัยก่อน 500,000 นี่คือล้านหนึ่งแล้วนะง่ายๆแบบเนี้ย10 เคสก็10 ล้านแล้วอะปีหนึ่งทำ50 คนอย่างเงี้ยมันก็แบบพอร์ต50 ล้านนี่คือง่ายมาก100 ล้านนี่คือบอกเลย โคตรของความง่ายนะครับถ้าเราเข้าใจกลไกปัญหาคือเขาจะหันมาเห็นความสำคัญแล้วฝากมันเต็มสิทธิ์ 15% ได้ยังไงมากกว่า มันต้องมีเป้าอื่นไม่ใช่แค่การลดหย่อนภาษีอย่างเดียวนะครับเพราะลูกค้าที่ฝากไม่เต็ม 50% เนี่ยคำถามเขาไม่มีเงินหรอเขามีเงินนะครับแต่ว่าเงินมันถูกจัดสรรในหลายส่วนแล้ว เขาก็แบบฝากได้ไม่ถึงอ่ะ แต่ถ้าเขาเห็นความสำคัญแน่นอนเขาจะรวบเงินกองอื่นมาฝาก นะครับ อย่างยกตัวอย่างสมัยก่อนเราขาย LTF ลูกค้าประมาณ 10 15% 350,000 450,000 500,000 ได้ก็เพราะว่าเราเอาเป้าหมาย education planning เป็น matching นะครับ เราก็บอกเขาว่าพี่ครับประมาณอีก 5 ปีปฏิทินเนี่ย สมัยก่อนมัน 5 ปีนะ มันไม่ใช่ 7 ปี รุ่นก่อนๆนะ รุ่นสมัยนู้นเลยอะ5 ปีปฏิทินคำถามอีก 5 ปีลูกพี่กี่ขวบ หรือช็อตเป็น 7 ปี 7 ปีลูกพี่กี่ขวบ เรียนปีไหน พี่เห็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เตรียมต้องจ่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่าวันนี้ยังไงพี่ต้องจ่าย และเก็บที่ไหน พี่ก็ต้องเก็บที่ใดสักที่หนึ่งอย่างที่พี่เก็บอยู่ ผมไม่รู้ว่าพี่เก็บที่ไหน แต่ผมกำลังอยากจะเน้นให้พี่มาเก็บในส่วนนี้ เพราะว่ามัน maximize profit maximize profit ยังไง 15% ของรายได้ สมมติพี่ฝากเลย 500,000 ถ้าฐานรายได้พี่เยอะนะ 500,000 ฐานภาษีพี่อยู่ประมาณสักประมาณ 25-30% อยู่แล้ว 30% ของ 500,000 พี่ได้เท่าไหร่ครับ การันตี 15% แน่นอน คือ tax deduction ที่พี่ได้ ยังไม่รวมผลตอบแทนของตัว asset class ที่พี่เลือก อาจจะเป็นตัวกองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ย แต่ว่าในสมัยก่อนมันก็ LTF มันก็จะมีในหุ้นไทยอะเนาะนะครับ แต่ปัจจุบันยังดีนะ SSF 10 ปีนะ มีหลาย asset class ให้เลือกแล้วนะครับ มันก็เหมือนเอาเป้า ที่ต้องใช้มา match แน่นอนเป้าที่ใช้มันเป็นเหมือน serious money อะเนาะ แล้วมา match กับ maximize profit ในเรื่องของ tax planning อารมณ์เดียวกันอย่างที่พี่ยงเคยอธิบายเรื่องของ financial solution model ไปแล้วเนาะ tax เนาะอุดรูรั่ว รูรั่วที่อุด wealth เพิ่มขึ้น ในปีที่จะใช้เงินบนความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้ ไปตอบโจทย์ในเรื่องของ education planning แน่นอนจึงไม่แปลกที่ลูกค้าจะซื้อเต็มสิทธิ์ 15% เกือบทุกเคส ไม่ใช่เขาไม่มีเงินครับ แต่เขาไม่เห็นความสำคัญ พอเห็นความสำคัญปุ๊บเขาจะลดสัดส่วนอื่นลง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นรายตัวของเขาที่ลงไปแล้วเขาคิดว่าเขากำไร แต่ว่าเทียบกันเสร็จปุ๊บหมัดต่อหมัด อันนี้มันกำไรกว่าเห็นอยู่แล้ว จึงไม่แปลกที่จะขายกองทุนรวมได้อย่างมากมายนะครับ จริงๆก็ขายไม่ได้กี่ประเภทนะ ขาย SSF LTF FSSX RMF ตราสารหนี้ SET50 Index แค่นี้โอ้ยแค่นี้ก็อลังการแล้วครับ ถ้าเราขายได้อย่างถูกต้องอะเนาะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมานะครับ นอกจากการรับและการการันตีพอร์ตแล้วในส่วนที่ 2 คือการจัดพอร์ตนะครับ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระต้นทุนนะครับ ใน tuition fee หรือค่าใช้จ่าย มี 2 แบบอีกก็คือแบ่งเบาภาระตั้งแต่วันนี้เลย ให้เงินทำเงินมาช่วยจ่ายค่าเทอมไปเลย ก็คือใช้ dividend เป็นหลักเนาะ หรือใช้ดอกเบี้ยสะสมเข้าไปเพื่อประหยัด ต้นทุนปลายทางที่เราต้องจ่าย ไม่ว่าคุณจะวางแผนตามที่เราแนะนำหรือเปล่า อย่างที่พี่ง้วงแนะนำอย่างเงี้ย ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือก ถึงแม้คุณไม่เลือกเลย คุณก็ต้องไปรับภาระในการจ่ายอยู่ดี เพราะเงินก้อนนี้คุณให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความสำคัญยังไง คุณก็ต้องรับผิดชอบมันอยู่ดี นี่คือส่วนที่2 พี่ง้วงจึงใช้กองทุนรวมเป็นเกณฑ์นะครับ สินค้าที่ใช้กองทุนรวมทั่วไปเลย ใช้ออมหุ้นด้วย นะครับ ใช้ออมหุ้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ ใช้เป็นเหมือนบอกลูกค้าก็ได้เนาะ ตั้งแบบ DCA ผ่าน Streaming ก็ได้100หุ้น หรือจะใช้แบบ แพ็กเกจที่มันเป็น Share Saving Program จริงๆเลยก็ได้เนาะ พี่ง้วงใช้ Share Saving Program หรือ SSP เนี่ยของ LH Bank อยู่นะครับ ก็แนะนำลูกค้าให้ฝาก LH Bank ได้นะครับ หรืออีกอันนึงถ้า IC ใครอยู่ที่ Phillip พี่ง้วงเข้าใจว่ามันมีโปรแกรมออมหุ้นของ Phillip นะ ตัวนั้นก็โครงสร้างคล้ายๆกันนะครับ ขยายความนิดนึงการตั้ง DCA ผ่าน Streaming เนี่ย การตั้ง DCA ผ่าน Streaming เนี่ยที่เป็นการออมหุ้นรายเดือนเนี่ยต่างยังไงกับพวก Share Saving Program นะครับ ต่างกันคือการตั้งออมหุ้นรายเดือนผ่าน Streaming นะครับ มันคือเราต้องซื้อทีละบอร์ดล็อต100 100 หุ้น นะครับ สมมุติว่าถ้ามันเป็นหุ้นตัวที่ มันแพง ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยพี่อยากซื้อหุ้นแบงก์แล้วกัน K-Bank อ่ะ K-Bank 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 ตอนนี้มันน่าจะ100กว่านะ ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้ละน่าจะร้อยเท่าไหร่120 130อ่ะ ซื้อ100หุ้นใช้เงินเท่าไหร่ครับ ประมาณ 10,000 ถูกปะ คำถามพี่บอกว่าพี่อาจจะออมให้ลูก ออมหุ้นให้ลูกนะผ่าน K-Bank พี่ต้องใช้ไม้หนึ่ง transaction หนึ่งอ่ะ10,000กว่าบาทคำถามพี่ไหวปะ ถ้าเราไม่ได้มีฐานะมาก การออมเดือนละหมื่นเยอะมากนะ พี่จะบอกให้ เพราะฉะนั้นการออมหุ้นตั้งสตรีมมิ่งรายเดือนมันก็จะมีจุดอ่อน คือมันใช้เงินต่อไม้เยอะ ขนาดปัจจุบันเนี่ยหุ้นบางตัวแตกพามาแล้วนะ เพื่อให้สภาพคล่องมันดี อาจจะยังต้องใช้แบบ เป็นหมื่นเลยอะหรือหุ้นตัวดีๆที่เขาไม่แตกพาอย่างเงี้ยใช้เงินเยอะ แต่การออมหุ้นแบบโครงการพวก SSP เนี่ยหรือพวกออมหุ้นรายเดือนอย่างเงี้ยมันจะเริ่มขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะพอดีพี่วงอยู่ที่ LH นะครับ SEC เนาะพี่วงก็อาจจะรู้เฉพาะ LH SEC นะครับ ใครรู้ของ Phillip ก็ลองไปติดต่อของทาง Phillip ดูนะครับ แต่ว่าพี่วงเข้าใจว่าคอนเซ็ปต์มันจะน่าจะคล้ายๆกัน อย่างของ LH SEC เนี่ยจะเริ่มต้นที่เดือนละ 5,000 นะครับ แล้วก็เลือกหุ้นได้สูงสุดก็คือประมาณ 10 ตัวนะครับ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขคือขั้นต่ำคือตัวละต้อง 1,000 อย่างเลือก 5,000 เนี่ยก็เลือกได้ 5 ตัว ตัวละ 1,000 นะครับ แต่ว่าอย่าเลือกเยอะเลยครับ ดูไม่ไหวดูไม่ทันอย่างพี่วงก็อาจจะเลือกประมาณ 3ตัวก็หรูแล้วอ่านไม่ทันแล้วนะครับ จดหมายเชิญประชุมก็ไปไม่ทันแล้วนะครับ การออมหุ้นรายเดือนเนี่ยครับของสตรีมมิ่งมันจะซื้อเป็น odd lot นะครับก็คือซื้อเป็นเหมือนแบบเศษหุ้นไม่ถึง100หุ้นก็ซื้อได้เพราะว่ามันเป็นระบบแต่ข้อเสียคือมันจะซื้อเป็นแบบATO นะครับ ATO ก็คือเหมือน เปิดวันเปิดอะราคาเปิดอะ มันจะตัดบัญชีทุกวันที่16มั้งถึงวันที่3กับวันที่30เหมือนตัดบัญชีบัตรเครดิตรายเดือนของ AIA อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับออมหุ้นนะครับ ราคาเปิดเท่าไหร่ไม่รู้มันตัดซื้อตัดซื้อตัดซื้อ DCA ไปเรื่อยๆนะครับก็บอกนะครับว่าผลตอบแทนงดงามนะครับงดงามจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันนานด้วยมั้ง แล้วก็การใช้ออมหุ้น กับกองทุนรวมหุ้นนะครับก็ต้องบอกว่าการใช้ตัว เก็บเงินเพื่อจ่ายเป็นค่าเทอมผ่านกอง Infrastructure หรือผ่านกองทุนรวมที่มีเงินปันผลเนี่ยนะครับข้อดีคือเวลามันปันผลเนี่ยมันปันผลต่อทุนของเราของเงินที่เราลงอ่ะเยอะนะครับเพราะบางทีมันกินต้นด้วยเนาะนะครับกับ part ที่เป็นกองทุนรวมที่เป็นสะสมหน่วยมูลค่าไม่ปันผลนะครับ เทียบกับออมหุ้นแตกต่างกันยังไงอีก ยังไงดีล่ะคืออย่างกองทุนรวมสะสมมูลค่ากับกองทุนรวมปันผลกองทุนรวมปันผลส่วนใหญ่มันไม่ค่อยสะสมมูลค่าเนาะเพราะมันจะปันตัวออกมามูลค่าหน่วยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี cap gain ถ้าคุณไม่ได้ลงจังหวะที่ถูกต้องจริงๆ กับกองทุนรวมสะสมหน่วยมูลค่าไม่ปันผลมันก็จะไม่มีกระแสเงินสดนะแต่ว่ามูลค่าตัวมันจะพองขึ้น นะครับ ทีนี้ออมหุ้น มันเหมือน2ตัวนี้ผสมกัน มันมีตัวของมันพองขึ้นได้ตามมูลค่าธุรกิจแล้วมีกระแสเงินสดออกมาระหว่างทางด้วยถ้าเราเลือกตัว บริษัทที่ดีนะเพราะฉะนั้นหมายความว่า เราสามารถแยก ตัวมูลค่าตัวประเภทสินทรัพย์หรือ asset class เฉพาะเนี้ยแยกได้อีก 3-4 หัวข้อ การแยกของพี่ง้วงก็ไม่ได้มุ่งไปที่ผลตอบแทนเป็นหลักเนาะแยกไปที่ character ของสินทรัพย์ที่ เราจะหยิบมาใช้ในการบริหารจัดการเราใช้ character ของสินทรัพย์มากกว่า character ของ asset class มากกว่าเนาะที่หยิบมา matching กับเป้า อย่างปัจจุบันพี่ง้วงก็มีออมหุ้นเนาะออมหุ้นเนี่ย ก็ matching กับคืออยากให้ตัว cap gain มัน growth ด้วยเนาะ cap gain มัน growth นะครับแล้วก็วันหนึ่งพอลูกจบก็อาจจะส่งต่อให้เขาเนาะไป springboard fund ได้อีกเนาะแล้วเราระหว่างทางเนี่ยมันก็ generate กระแสเงินสดได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราออมไม่เยอะเนี่ยตัวเงินปันผลมันก็จะไม่เยอะหรอกครับมันก็อาจจะมาช่วยชำระไม่ได้นะครับ การออมหุ้นก็อาจจะเป็นกรณีที่เตรียมไว้ใช้ปลายทางที่ต้องใช้เงินเยอะหรือเตรียมไว้เป็น ของขวัญวันลูกเรียนจบก็ได้ครับเรื่องของการออมหุ้นนะครับ ปัจจุบันพี่ง้วงก็จะใช้ที่เยอะๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวกอง Infrastructure นะครับจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอนะครับมีหลายตัวนะไปเลือกดูนะครับจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมออย่างตัวที่พี่ง้วงใช้ก็คือมีปันผลนะครับปีหนึ่งประมาณแบบ4ครั้งอยู่แล้วสม่ำเสมอ flat เลยนะครับไปอ่าน 56-1 ได้ flat อย่างเงี้ยไปอีก10ปีได้สบายๆชิวๆเลย ชิวๆเลยนะครับถ้าเราดูจังหวะในการซื้อที่ดีแล้วเราพอดูเป็นนะ หมายความว่าเงินต้นประมาณเท่านี้ อาจจะไม่ต้องพี่ว่าอาจจะไม่ต้องทำงานจ่ายค่าเทอมด้วยซ้ำอ่ะ นะครับก็สบายๆลูก2คนได้แบบ10กว่าปีก็นู่นเลยไกลเลยนะครับอันนี้ใน part ที่2คือการเก็บสะสมเพื่อช่วยเป็นภาระลดภาระในการค่าใช้จ่ายหรือช่วยในการจ่ายเลยพี่ว่าก็ใช้กองทุนรวมกับหุ้นเป็นหลักนะครับ ทวนนิดนึงครับและพอร์ตและการการันตีนะครับพี่ว่าใช้ประกันชีวิตนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้อิสระ Plus Smart Wealth Smart Select แต่จริงๆก็ใช้ทุกอย่างนะใช้เทอมด้วยใช้ Endowment ก็ให้ลูกค้าเลือกเอาเนาะ มันจะคล้ายๆเหมือนกับไลฟ์ที่ผ่านมานะที่พี่ว่าขายทุนประกันนะเนาะนะครับ2คือการสะสมใช้กองทุนรวมเป็นหลักเนาะกับหุ้นนะครับใช้ออมหุ้นเป็นหลักนะครับก็ไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับ ส่วนที่3นะครับใช้อะไรนะครับส่วนที่3มันคือเรื่องของตอนเรียนจบอะเราควรจะต้อง มีเงินขวัญถุงให้เขาไหมอันนี้แล้วแต่ครอบครัวนะครับ ก็พูดกันในภาษาพี่วงเรียกว่า Springboard Fund แล้วกันเนาะ หลักคิดมันมาจากอะไรครับหลักคิดมันมาจากว่าตัว พี่วงเองเนี่ยนะครับจบมานะครับ ไม่ได้โตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับ มาโตมาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นักนะครับ คุณพ่อคุณแม่เลิกกันนะครับ มาม้าเลี้ยงพวกเราอ่ะเรากับพี่ชายมา2คนโอ้ยตั้งแต่เด็กๆเลยป.4 จำได้เลยวันที่เขาทะเลาะกันนี่โอ้รุนแรงเรายังรู้เรื่องเลยนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้ค่อยได้เห็นพ่อเลยนะครับ คุณแม่ก็หาเลี้ยงมาคนเดียวตลอดนะครับแข็งแกร่งสุดๆนะครับเรียนจบ ไม่มีของขวัญอะไรให้นะครับเพราะว่าเรียนจบได้นี่ก็บุญแล้วนะครับ <laughs> ตังค์นี่ไม่มีนะครับ ขอทุนมาโน่นนี่นั่นเนี่ย ของขวัญที่ดีที่สุดก็คือที่หม่าม้าให้ก็คือเรียนจบ ตั้งใจทำงานให้ความรู้มา มองไปหาเพื่อนเพื่อนนี่เรียนจบมาเปิดออฟฟิศเลยบริษัทสถาปนิกโอ้แม่เจ้าเพื่อนคนหนึ่งไปเรียนต่อเพื่อนคนหนึ่งซื้อเพชร เป็นล้านเลยนะครับก็ไปถามเพื่อนเฮ้ย มึงเอาเงินที่ไหนเนี่ยไปซื้อวะบอกอ๋อเรียนจบแล้วก็ป้าให้มา ป้าเขาบอกว่าเก็บมาให้เอาไปลองดูแล้วกันจะเปิดธุรกิจหรือมึงจะเรียนต่อหรือมึงจะลงทุนเอาเลยลองดูเจ๊งก็อย่าเรียนรู้ไปโอ้โห นึกในใจ ทำไมกูไม่มีอย่างนี้บ้างวะ แต่ไม่ได้นึกในใจทำไมเราไม่มีอย่างนี้แต่ไม่ได้น้อยใจนะครับ เออว่ะ ดีว่ะ ถ้าเป็นเรานะ ย้อนกลับไปเอ๊ะ ถ้ามาให้เรามาล้านหนึ่งเราจะทำอะไรวะตอนเรียนจบ อย่างน้อยเราก็คงมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองนะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็คงอีกเรื่องนึง ทุกวันนี้บริษัทเพื่อนที่เปิดสถาปนิกวันนั้นนะครับวันนี้ยังอยู่นะ เติบโตนะครับมากมายนะครับ มีงานลงหนังสือนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ เราก็เลยนึกในใจว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันควรมี ขนาดเราเป็นลูกอะถ้ามีเราโอ้โห ดีใจอะเราดีใจอะเงินก้อนนี้ป๊าเก็บมาม้าเก็บมาตั้งแต่ตอนเราเด็กๆเลยเหรอโอ้ แล้วไปเจอเคสหนึ่งโอ้โหอลังการสุดๆบอกเลย เคสเนี้ยนะครับขอโทษนะครับไปเตะมัน เคสเนี้ยลูกค้าเนี่ยไปสรุปสินทรัพย์แล้วก็มีสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่คุณพ่อให้มาคือให้หุ้นมา นะครับแล้วลูกค้าก็ถามว่าขายดีไหมนะครับเปิดมาเป็นหุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ สร้างเงินปันผลปีหนึ่งประมาณ เกือบ2 ล้านน่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็บอกว่าพี่จะขายทำไมครับพี่ไม่ต้องขายแล้วพี่ถือไว้เถอะครับทุนพี่เท่าไหร่เนี่ยซื้อตั้งแต่โรงพยาบาลกรุงเทพยังไม่ใหญ่ขนาดนี้โอ้ต้นทุนนี่ต่างจากวันนี้ประมาณแบบ เป็น30เท่าอ่ะ แล้วก็เขาโอนคุณพ่อโอนมาให้สะสมไว้ให้ตั้งแต่เด็กโอ้โหเป็นไงครับได้แรงบันดาลใจเลยเก็บบ้างนะครับนะฮะ นั่นแหละครับ มันคือ springboard ในมุมมองของพี่ง้วงเวลาทำงานมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย springboard เนี้ยมันมีความจำเป็นนะ ทุกครั้งเราก็จะแจ้งเราก็จะบอกลูกค้าแน่นอนครับจะมีลูกค้าที่เห็นด้วยกับลูกค้าที่เฉยๆแล้วแต่มันคือครอบครัวเขาปัญหาเขาไม่เกี่ยวกับเรา เพราะฉะนั้นหัวข้อที่3ที่พี่ง้วงจะคุยกับลูกค้าในการทำแผน Education planning ครับคือการนำเสนอ Springboard Fund นะครับ Springboard Fund ใช้สินค้าอะไรนะครับพี่ง้วงก็ใช้กติกาหนึ่งเนาะคือการจ่ายเงินบาทหนึ่งต้องได้รับผลตอบแทนมากกว่า1บาท การจ่ายเงินบาทหนึ่งผ่านคำแนะนำของเราซื้ออะไรต้องได้รับผลตอบรับกลับไปมากกว่า1มิติ มิติที่1เขาจ่ายเงินมาบาทหนึ่ง มิติที่เขาอยากจะได้คือได้รับ ดอกเบี้ยที่ดีอยู่แล้วผลตอบแทนที่ดีนี่คือสามัญสำนึกของคนลงทุนเนาะที่เวลามาคุยกับเราหรือมีคนแนะนำแต่มิติที่เขาอาจจะนึกไม่ถึงที่พี่ง้วงกำลังแนะนำให้เขาจ่ายมาบาทหนึ่งมิติที่เขาควรจะได้คือการ wrap พอร์ตและการการันตีเห็นภาพไหมครับ แล้วได้ Springboard Fund ไปด้วย เห็นภาพไหมครับเขาจะได้มากกว่า ที่เขาคิดประมาณ 1-2 มิติแล้วสินค้าตัวนั้นที่เห็นภาพคืออะไรครับก็คืออย่างพวกทุนประกันหรืออิสระ plus นั่นเองที่พี่ง้วงใช้ หลักคิดก็คือต้อง wrap พอร์ตและการการันตีอยู่แล้วในหัวข้อที่1ลูกค้าบอก get แล้วก็ไปเวนคืนตอนลูกจบเพราะว่าอิสระเนี่ยหรือ Unit Link มันเหมาะกับการprotection แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเนาะ แล้วมันจะแล้วเวนคืนเนี่ยมันจะดูดีมากเนาะถ้ามูลค่ามันดี ถ้าผลตอบแทนมันเป็นไปตามที่เราคาดหวัง เพราะหมายความว่าเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ย แน่นอนนะครับเขามีการ wrap พอร์ตและการการันตี แต่ลึกๆเขาต้องไปฝาก springboard ที่อื่นอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นใช้ก้อนนี้ไปเลยได้ไหม รวมกันมาได้ทุนประกันด้วย แล้วก็ได้ springboard ลูกด้วย หลักคิดก็คือเราก็จะ run อิสระ plus ขึ้นมาให้ลูกค้าเห็นเนาะแล้วคุ้มครองกรณีเสียชีวิต คุ้มครองกรณีทุพพลภาพด้วยได้ 2 มิติแล้วนะ แล้วก็วันที่ลูกจบนะครับ ถ้าเรา surrender กรมธรรม์มูลค่าเงินสด CV ตอนนั้นมีเท่าไหร่ อาจจะเป็น springboard fund ให้ลูกค้าได้อีก เพราะว่ามูลค่าที่ไกลที่สุดของอิสระเนี่ยมันก็อาจจะสร้างมีแนวโน้มที่จะสร้างมูลค่าได้มากที่สุด เพราะว่าค่าธรรมเนียมในเรื่องของตัวค่าดำเนินการประกันภัยมันเยอะเนาะในช่วงปีแรกๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกอันนี้เราก็ไม่มีสินค้าตัวไหนสร้าง protection ได้ หรือเราจะเรียกประกันปกติก็ได้ แต่มูลค่าปลายทางก็อาจจะไม่ดีนัก เพราะว่ามันอาจจะไม่แซงต้นได้ นะครับ นี่คือ Springboard Fund ที่ผ่านอิสระ plus นึกออกไหมครับ หรือใช้เป็นออมหุ้นอย่างที่พี่มงใช้ก็ได้ ซึ่งก็อธิบายหลาย ๆ มิติหลากหลายให้ครบ เพราะฉะนั้นสรุปสาระสำคัญง่าย ๆ ก่อน ตอบคำถามนะครับ คุณภคมลนะครับว่า แผน education planning ของพี่ง้วงที่พี่ง้วงใช้ใช้สินค้า อิสระ plus smart wealth smart select นะครับตอบให้เต็ม full option ไปเลยนะครับ หนึ่งเลยคือการ wrap พอร์ตและการการันตีใช้ประกันชีวิตเป็นหลัก ใช้ประกันชีวิตตัวไหนใช้อะไรก็ได้ ใช้เทอมใช้ 20 ปี Life ใช้ Legacy นะครับ ใช้อิสระ plus Smart Wealth Smart Select ใช้ได้หมด แต่หลักในการอธิบายพี่ง้วงก็จะอธิบาย part ที่มันเป็น character ของสินค้าให้เขาเลือกตามไลฟ์สไตล์นะครับ ส่วนใหญ่พี่ง้วงเนี่ยเวลาทำงานลูกค้าเลือกอะไรนะครับ หลากหลายแต่เยอะที่สุดลูกค้าเลือกอิสระ plus เพราะว่าในอิสระ plus ลูกค้าอาจจะมองว่าเขาได้ทุพพลภาพเนาะได้ทุนประกันแล้วก็ได้ springboard fund เห็นไหมครับ <laughs> อ่ะถัดมา part ที่เป็นการสะสมเงินนะครับ ก็หลากหลายอันนี้หลากหลายแล้วแต่เลย แล้วแต่ครอบครัว แล้วแต่ฐานทุนลูกค้ามากหรือน้อย เงินต้นเยอะหรือน้อยหรือรวยหรือไม่รวยหรือว่าต้องภาระเยอะหรือภาระน้อย แต่ที่ลูกค้าเลือกก็คือมีกองทุนรวมปันผลเนาะกอง Infrastructure ออมหุ้นนะครับแล้วก็มี Index Fund ด้วย SET 50นะครับ แล้วก็จะมี Mandate Service อีกด้วยเออนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพอพี่ง้วง IC พี่ง้วงอยู่กับ Wealth ที่เป็นระดับUltra High Net Worth นะที่เขาดูแลเนี่ยครับ ก็สามารถดูแลลูกค้าในกลุ่มที่เป็น Mandate Service ได้นะครับ หรือว่าเป็น Wealth ไปเลย แล้วก็สั่งให้ IA เนี่ยขายเท่ายอดค่าเทอมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบริการที่ เพิ่มขีดความสามารถของเราให้มันดีมากขึ้น แล้วก็ใกล้ชิดมากขึ้น มีคนดูแลพอร์ตเป็น Personal ได้ด้วยนะครับ แล้วตัว IC หรือ IA นั้นนะเขาก็มารายงานเรา แล้วก็ถามความคิดเห็นของเราว่าอยากให้เรา conduct ไปทางไหน ส่วนตัวที่ IC ตัว FC หรือ Financial Consult หรือ Investment Advisory นะเขาก็ดู investment จริง ๆ เลย ซึ่งเขาเก่งกว่าเราอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นการทำงานร่วมกันที่ดีนะครับ ขยายตลาดได้ แล้วส่วน Springboard Fund ครับก็จะใช้ตัวที่เป็นออมหุ้นนะครับเป็นหลักหรือลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็อิสระ plus นะครับ หรือจะเป็นอะไรก็ได้นอกเหนือจากนี้ คอนเทนต์หรือคอนเซปต์ประมาณนี้เปลี่ยนได้หมด แต่พี่ง้วงก็จะใช้ 3 tier ในการดูแลลูกค้า ลามไปถึงการป้องกันความเสี่ยงในการทำประกันสุขภาพของคนในครอบครัวหรือทั้งกงสีด้วยนะครับ จึงไม่แปลกที่การที่พี่ง้วง approach แบบนี้มันจะได้ลูกค้ามาเป็นแบบเป็นยวงนะครับ อย่างเดือนนี้นะครับ เดือนนี้ก็ส่ง พี่ง้วงส่งเบี้ยไปมาน่าประมาณ 2 ล้านกว่าบาทแล้วมั้งนะครับ ก็รอเหลือตรวจสุขภาพเรียบร้อยเหลือรอประวัติจากโรงพยาบาลก็ไม่น่าจะติดอะไรนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ตอบคำถามคุณพระคมลครับที่ตอบเข้ามาตอบให้อย่างละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าพิมพ์ไปอยู่ใน Facebook เนี่ยนะอาจจะพิมพ์ได้แค่ในมิติไม่มากนักนะครับ